สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ คุณแม่จินตนานะคะ วันนี้คุณแม่ท่านเอ่อเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะคะ ส่งขนมเค้กนะคะมาให้นะคะ วันเกิดย้อนหลังให้กับน้องควานในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่จินอย่างสุดซึ้งนะคะ ขอพรนะคะ ให้คุณแม่จินนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ สวยๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ธุรกิจการงานของคุณแม่จินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ร่ำรวยมากมีเงินทองทรัพย์สินพูนทวียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่จินเป็นอย่างสูงนะคะจองหอกพืชเนี่ยแอลลองเพลงกันแม่ตี
Happy birthday to you. Happy birthday เต็มร้อยว่ะ Happy birthday, Happy birthday,
เดี๋ยว
Happy birthday to
อีโกโก้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อุ้มอุ้มโกโก้
you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
เป่าเลย
ขอบพระคุณคุณแม่จินมาก ๆ ค่ะอ่าพวกสิ่งใดขอให้ท่านสมดังปรารถนาในเร็ววัน
เอาในวิดีโอมันตัดแบบหนึ่ง
ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่จินเป็นอย่างสูงนะคะ
วิดีโอดับ
ขอบพระคุณค่ะ
มันตัดไปหลาย